ฟัง สิเว้าสิเว้านิทานสู่ฟัง หมีกับกระต่าย มันเป็นหมู่กัน หมีกับกระต่ายมันเป็นหมู่กันบัดทีนี้มันไปนั่งขี้นำกันอยู่ในป่าบ่ล่ะนั่งหันหลังซนกันนะหมู่กันหมู่ฮักกัน ขี้ บัดทีนี้หมีก็เลยเว้าขึ้นว่ากระต่ายว่าซั่น มึงมีปัญหาเรื่องขี้ติดขนบ่ว่าซั่น บ่มีนะว่าซั่นเป็นหยังว่าซั่น โอ้ยกูคือเครียดแท้ว่าซั่น ขี้ออกบ่ได้ก็ติดนำขนขนขี้ติดดากกูเต็มอยู่เช็ดก็บ่ออกเป็นก้อนเป็นก้อนอยู่ว่าซั่น กระต่ายก็เลยว่า โอ้ย มึงมันสกปรกเว้ยว่าซั่นว่าให้หมู่ มึงมันสกปรกเว้ยเช็ดบ่สะอาดบ่ล้างบ่หยังเพี้ยขนกูนี่ขาวสวยนุ่มบ่ขี้ติดขนคือมึงดอกว่าซั่น หมีเว้าหมีพอได้ฟังแล้วปุ๊บใจให้ จับกระต่ายเช็ดดากตวด <laughs> นี่มึงขี้ติดขนไปบัดนี้ว่าซั่น <laughs>
ไวเกิน